بسم الله الرحمن الرحيم.
ในชีวิตของมุสลิมนั้นเราจะต้องเรียนรู้มารยาทศีลธรรมของอิสลามซึ่งแน่นอนสิ่งเหล่านี้เป็นแบบฉบับ ของมุสลิมและผู้ศรัทธาเมื่อเรานำ มารยาทที่ดีงามจากอิสลามมาปฏิบัติแล้วเราก็จะอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างดีและสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงความประเสริฐของความสุขุมและการรักษาคำพูดนะครับไม่ใช่ว่าเราจะพูดทุกอย่างที่เรารู้นะครับพูดทุกเรื่องแต่อิสลามนั้นให้ระมัดระวังจากคำพูดและจะต้องพูดในสิ่งที่ดีนะครับบางทีเราพูดดีแต่มันไม่ถูกต้องไม่ถูกเวลามันก็ไม่ได้นะครับเราจะต้องระมัดระวังในการใช้คำพูดใช้ลิ้นของเราเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าใครที่รักษาลิ้น ฉันก็จะรับประกันสวนสวรรค์ให้กับเขานี่เป็นความประเสริฐของคำพูดนะครับความประเสริฐของการที่เราจะใช้ลิ้นลิ้นจะใช้ไปในหนทางที่ผิดก็ได้ จะสร้างศัตรูความหายนะก็ได้ลิ้นจะสร้างความดีก็ได้ฉะนั้นพี่น้องครับลิ้นเปรียบเสมือนกับดาบสองคมฉะนั้นท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่ามันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรฟัลยะกุนค็อยรันเอาลิยัสมุต นะครับผู้ใดที่ศรัทธาอีมานต่ออัลลอฮ์และวันอาคิเราะห์แล้ว นะครับในวันกิยามะห์เนี่ยก็จงให้เขานั้นพูดในสิ่งที่ดีถ้าพูดดีไม่ได้ก็จงนิ่งเงียบเสียนะครับฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดของเราให้ดีที่สุดจะพูดอะไรออกไปนะครับต้องคำนึงถึงผลเสียนะครับผลดีนะครับแต่ถ้าหากว่ามันเกิดผลเสียมากกว่านะครับเราก็ไม่ต้องพูดในสิ่งที่เราจะพูดนั้นเป็นมารยาทของอิสลามและพี่น้องครับ ท่านอบูมูซารอฎิยัลลอฮุอันฮูได้กล่าวว่าบรรดาซอฮาบะห์คนหนึ่งเนี่ยได้ถามท่านนบีบอกว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์อิสลามแบบไหนที่มันเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดนะครับถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยากจะรู้พี่น้องครับว่าอิสลามแบบไหนอิสลามอย่างไรที่ทำแล้วมันดีที่สุดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบสั้นๆพี่น้องครับ มันซะลิมันมุสลิมูนะมินลิซานิฮิวะยะดิ นะครับบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม ผู้ที่ปกป้องมุสลิมผู้อื่นให้รอดพ้นจากความชั่วร้ายของลิ้นและการกระทำของเขา ก็หมายถึงว่าเราเนี่ยไม่ให้พี่น้องมุสลิมเนี่ยถูกทำร้ายด้วยกับลิ้นของเราด้วยกับการกระทำของเราการนินทาว่าร้ายการอาธรรม นะครับทุกอย่างนานาที่มาจากลิ้นและการกระทำ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด นะครับจะต้องปกป้องมุสลิมให้รอดพ้นจากความชั่วร้ายจากลิ้นและการกระทำของเขาอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นพูดถึงความประเสริฐของการรักษาคำพูดนะครับและ แบบอิสลามที่ดีที่สุดนะครับเราจะต้องระมัดระวังที่จะไม่ให้ลิ้นของเรา มือของเราสายตาของเราไปทำร้ายพี่น้องมุสลิมด้วยกัน